สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับ เฮ้ย
โบนัสโบนัส
เฮ้ยพี่ส่งหัวใจ
ได้โบนัสด้วย
พี่โย
ให้หน่อยดิพี่เป็ดส่งหัวใจให้ผมหน่อย
มาถ่ายก่อนดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง ส่งให้พี่ละ
เฮ้ย
โอ้โหไหนวะตายแล้วเนี่ยโอ้โห มามามา
สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับ
ได้ปะ พี่แม็กผ่านปะ
เฮ้ย
โคตรยากอ่ะไอตรงนั้นอ่ะไอตรงที่หอยอ่ะ
ถ่ายรายการอยู่ ถ่ายรายการอยู่
ก็ถ่ายไปดิ
ก็เล่นอะไรอ่ะไม่มีสมาธิเลยเนี่ยเล่นเกมอะไรนะ กีรันอีกแล้วเหรอ มันฮิตอะไรมากมายวะเนี่ย
พี่เอกจะเสียงดังทำไมเนี่ย ตายแล้ว40,000เองเนี่ย
เฮ้ยมันหนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไปโหลดมาเล่นไปโหลดมาเล่นไป
เฮ้ยอย่าท้านะ
ไม่เคยท้าไปโหลดมาทำคะแนนให้ได้
เดี๋ยวกูโหลดมาแล้วชนะพวกมึงนะ
ไม่เคยท้าไปโหลดมาเลย ตามไม่ทันแล้วกัน
เออ โหลดมาแล้ว เล่นไงวะ
กระโดดกระโดด อย่าให้ตายแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเองเหรอ
อืม
ทำไมมันฮิตขนาดนั้นวะ เฮ้ย ก็ไม่ยากนี่ว่า เอ้า โอ้ เฮ้ย400,000เว้ยติม
อ่อน
400,000อ่อนเหรอวะ
อ่อนอ่อน
โอ้ไอแม็กมันก็ไม่เลิกไลน์หากูสักทีมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ค้างเลยเนี่ยโอ้ยเอ้ย เล่นเกมได้ฮะเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายแต่อย่าเล่นในเวลางานแล้วกันเดี๋ยวเสียการเสียงาน
พี่ เมื่อกี้อีเวนต์โทรมามันไม่รับ
เล่นคุกกี้รันอยู่
เขาประชุมกันจนจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยทำอะไรอยู่
เล่นคุกกี้รัน
คุกกี้รันนี่ฮะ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 
โอ้
ฮะ โทรไม่รับไม่รับเขาประชุมเสร็จแล้วทำไมเล่นเล่นอะไรอยู่ได้
โอ้
โอ้ย
โหมึงตกลงมาเล่นปากเล่นน้ำลายเลยนะ
อย่าให้ลงมานะ
ทำไมอ่ะ
โดนแน่ ไม่ได้เตรียมมา
โอ้
เอกเอกเอกงานการไม่ทำเล่นแต่เกม
โห โอ้